เงียบรถก็เริ่ม
น่าจะยกเลิกจริงๆแหละนี่
เนี่ยผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ทางนี้แหละนี่ครับ
ว้ายมันจะมีงานอะไรแบบนี้
เนี่ยไม่มีงานนะครับท่านผู้ชมดูโอ้ สนามกว้างนะครับกว้างแต่โอ้คงไม่ได้แสดงเด็
โอ้ยเงียบกริบเลย
เงียบกิ๊บไม่มีคนเลยเขาเก็บสังกะสีแล้ว
จะแสดงอะไรไง เดี๋ยว
น่ะ
ใช่ไหมเวทีเลยไหนเวทีนี่เลย
ดู โน่นอยู่ด้านในสังกะสี
สังกะสีเห็น สังกะสี
เขาเก็บหมดแล้วล่ะ คงไม่ได้แสดงงานยกเลิกบ่ครับ
จ้างานยกเลิกจ้า
ยกเลิกโอ้ไม่แสดง
มิถุนา
เลื่อนมือใหม่บ่ครับ
เปลี่ยนแม่นจ้าแต่ว่าเซ็นสัญญามือใหม่แล้วค่ะเป็น16มิถุนา
โอ้เป็น16 มิถุนา
ค่ะ เก็บบัตรไว้เด้อค่ะ
โอ้ยเจ้าบ่บอก
โอ้เก็บบัตรไว้ด้วยตกแห้งบ่ครับ
แห้งค่ะตกหนูหลายรอบแม่
โอ้
ตกหนูค่ะแม่จ้า
ครับขาเก็บหมดแล้ว กลับบ้านบ่ครับบัดนี้ลุง มาขายของบ่ครับ
ยกเลิกครับ
ยกเลิกโอ้ ครับ มาจากไสครับลุง
สารคาม
มาจากสารคามโอ้ สวัสดีครับ ลุงพงไทยเลยครับ วันนี้จะไปดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับออกจากบ้านมา ฝนหยุดแล้วตอนออกมานี่ระหว่างทางนะผู้ชม ฝนตกมากับครูหลอดเสียงคำโอ้มืดด้านนี้
เทลงมาเทลงมาแล้วตอนนี้ฝน
<laughs> อันนี้มากับครูหลอดเสียงคำขยำข่าว
นะ
ครูหลอดอะไรนะ
พาม่วนเสียงคำพาม่วน
ครูหลอดเสียงคำพาม่วนนะครับ
<laughs>
ครูหลอดเสียงคำพาม่วนครับ กับลุงพงไทยเลยครับมาด้วยกัน มาทางบ้าน อะไรคำนาดี
คำนาดี
ผ่านบ้านของน้องโซเฟียมานะครับเนี่ยท่านผู้ชม ฝนตก หนักเลยนะครับจากบ้านน้องโซเฟียมา อันนี้ยังไม่ถึง อุ่มเม่าเหลือจากจะถึงอุ่มเม่านี้ก็ประมาณ
ก็ใกล้แล้วล่ะ
กี่กิโลครูหลอด
ได้ประมาณสัก
ถึง10ไหม
3-4 กิโลนี่แหละ
เหรอ 3-4 กิโลนี่เหรอ
เออ
เนี่ยเพิ่งมา หนักตอนนี้เลยนะครับเนี่ยฝนเริ่มลงเม็ดเยอะ
แต่มันเลยอุ่มเมาไปนิดหน่อยมันว่าอยู่บ้านกะปีเนาะบ้านกะปี
ครับ คือวันนี้ก็จ้องดูอยู่ว่า เอ๊ะทำไมไม่มี ข่าวทาง อุ่มเม่าเลย ว่าเป็นยังไง ก็เลยออกจากบ้านกันมาเพราะผมออกบ้านมา ไม่มีฝนนะครับที่บ้านอ้าวเกือบหักศอกเห็นไหม
เกือบเลยนะ
เกือบเลยไปทางนู้นครับหักศอก
เลยไปรุ่นไปโพนทองเลยเนี่ย
ไปโพนทอง
ดู
ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับมาก็เลยตัดสินใจเดินหน้าต่อไปเลยเอาให้ถึงบ้านอูเมาไปเลยจะได้รู้ว่า เป็นยังไง
เล่นไม่เล่นก็ต้องดูเนาะ
เล่นไม่เล่นเราก็ต้องไปให้เห็นกับตาเลยครับ
แต่ข่าวมาว่าตอนนี้ไฟยังไม่ติด เวทีตั้งแล้วแต่ว่าไฟยังไม่ติด
มียูทูบเบอร์บางส่วนที่เขาอยู่ที่นั่นโทรมาบอกครับว่า ไฟยังไม่ติดว่าอย่างนี้
เครื่องยังมิดอิมซิมอยู่
<laughs> ก็ยัง
เวลาเท่าไหร่แล้วนี่2 ทุ่มเกือบจะ3
ตอนนี้เหรอ
ทุ่มแล้วเนาะ
เกือบ3 ทุ่มแล้วครับ2 ทุ่มกว่า2 ทุ่ม
4 ทุ่ม5 ทุ่มถ้าฝนหยุดน่าจะได้เล่นหรือวะ
2 ทุ่มครึ่ง ครับ 2 ทุ่มครึ่งครับตอนนี้เนี่ยครับพวกผมมา ผมกับครูหลอดลุงพงกับครูหลอด ก็รอคอยวันนี้มา นานแล้วเนาะตั้งแต่เราไปดูที่
โอ้ย
เสลภูมิ
เสร็จแล้วภูมิ ครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายไปดูที่เสลภูมิ
บ้าน อะไรตรงบ้านท่าม่วง
บ้านท่าม่วงที่เสลภูมิครับครั้งสุดท้ายที่ผมกับครูหลอด ไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอ้าฝน
เริ่ม
ไม่มีนะครับนี่ท่านผู้ชม
เอาเริ่มลดลงมาแล้ว
เอาไม่แน่นะครับนี่ ทางนี้แห้งนะครับเนี่ยเริ่มแห้งครับท่านผู้ชม
เริ่มลดลงมาแล้วเริ่มลดแล้วเริ่มลดแล้ว
เอา ทางนี้แห้งดู ตรงนู้นมันมีน้ำไหลเนาะตอนน้ำไหลถนน
บ้านหนองไฮตอนนี้บ้านหนองไฮหนองไฮแล้วก็ขึ้น ถนนใหญ่เลยทีนี้เลยหนองไฮ้ไป
โอ นี่แหละเพราะผมก็รอคอยวันนี้มาเหมือนกันว่าตั้งใจว่ามาใกล้บ้านแล้วก็อยากจะมาดู เอา
อีกแล้ว
อีกแล้ว
โค้ง
<laughs> โค้งเกือบแหกไปนู่นเลยเด้อ นี่ครับ
ถนนมีแต่น้ำเลย
ทางไปดูหมอลำครับไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าตอนนี้ทางวงสาวน้อยก็ปรับปรุงการแสดงใหม่เยอะแยะไปหมดเลย
เวลาน้ำ
เห็นตาม YouTube ลงนะครับสนุกมากครับการเปลี่ยนแปลง ก็อยากจะมาเห็นกับตา
นี่มันจะไปดูหมอลำหรือจะไปไต่กบกันเรา
<laughs> จะไปไต่กบ เห็นกบใหญ่อยู่เด้อครับกระโดดอยู่ ตามถนนเนี่ยครับเนี่ยดูฟ้าแลบท่านผู้ชม
ตรงนี้มันเป็นทุ่งนานะตอนนี้
เป็นทุ่งอันนี้ถึงอู่เมาแล้วเหรอ
นี่ ถนนเลี้ยวขวาทีนี้
อ๋ออันนี้ถึงถนนใหญ่แล้ว
ถนนใหญ่
ทะลุถนนใหญ่เส้นโพนทอง
โพนทองล่องคำ
ล่องคำ แล้วก็ตรงไปยางตลาดนู่นใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ใช่ยางตลาดบ้านบ่อยางตลาด
นี่พวกผมลัดดงมานะครับลัดดงแม่เพจครับ ลัดดงแม่เพจมา ผ่านบ้านน้องโซเฟียด้วยนะครับท่านผู้ชมมาเนี่ย บ้านคำนาดี ผ่านมาบ้านคำนาดี
นี่ จะขึ้นถนนแล้วทีนี้
นี่ทะลุถนนใหญ่แล้ว
นี่คำนาดีอยู่ทางด้านนู้น
เอารถตำรวจ ใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs> เหมือนรถตำรวจมอเตอร์ไซค์ตำรวจจอดอยู่
สายว่างเนาะ
ว่างครับ
โอเคไป
โอเคถึงถนนใหญ่แล้ว นี่ อันนี้ก็จะตรงไปบ้านอูเมา โอ้ รอลุ้นนะครับ จะแสดงได้หรือไม่ วิ่งสะดวก เอาเส้น โพนทองมา ล่องคำใช่ไหม
ล่องคำ
ไม่ใช่สีเลนเหรอ
บ้านบ่อไม่ใช่สีเลน
เอาตอนเรามาตอนนั้นเหมือน
มันจะมีเป็นบางจุด้
โอ
เขากำลังทำอยู่ก็มี
เพราะว่าครั้งหนึ่งเรามาดูปฐมบันเทิงศิลป์น่ะเนาะมันจะดูถนนแบบ
เขากำลังทำอยู่ตรงนู้นเขากำลังทำ
กว้าง โอ้เราเลยมาแล้วมันเนาะ
เลยมาแล้ว
โอ้ ที่มันเหมือนสี่เลนน่ะ
เพราะเขาจะทำให้มัน เชื่อมกับทางรถไฟแต่นั้น
ครับนะดูท่านผู้ชม ถ้าแบบนี้อยู่นี่ก็คงแสดงไม่ได้เนาะ
โอ้ยไม่ได้เลยนี่
เพราะ ไม่ได้หรอกแบบเนี้ยเพราะฝนตกมันก็ อันตรายในเรื่องของไฟฟ้าด้วย แล้วก็ฟ้าก็แลบแลบตลอดเลยท่านผู้ชม
ป่าไม่ฝนไม่ก็สาบาน
<laughs> ฟ้าใหม่ฝนใหม่แล้วยิ่งมี
เสียว
มือถือเนาะสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรเยอะแยะอยู่อย่างนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ อยู่หน้าเวทีครับ พวกผมได้มาแล้วไงได้ออกจากบ้านมาแล้วนะครับ เพราะว่าตอนออกจากบ้านนี้ก็หาดูข่าว ดู ตามช่อง YouTube ต่างๆก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยนะครับ
ตรงนี้มันอะไรตรงนี้
อันนี้อะไรไฟสว่าง ร้านอาหาร
บ้านพะเยา
คาราโอเกะ แวะก่อนไหม
<laughs>
<laughs> ตอนออกจากบ้านมาทางบ้านผมก็ไม่มีฝนแล้วครับฝนก็หยุดแล้ว ก็เลยตัดสินใจมา
มันต้องข้ามหนึ่งสะพานนะ
พอดีก็โทรถามยูทูบเบอร์ เขาบอกว่าทาง หมู่บ้านเขาก็บอกว่ามีอยู่ แต่ก็ ยังไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ ดูฝน
โอ้อีกแล้วฝนนะ
คงไม่ได้แสดงแน่ๆแหละถ้าเป็นแบบนี้นะ
<laughs>
ไหนๆก็มาแล้วไปดูให้เห็นกับตาเลยนะครับ นี่ดู ไม่อยากจะไลฟ์สดนะครับเพราะไลฟ์สดกลัวฟ้าผ่า
เออ
<laughs> ถ่ายคลิปเอา <laughs> นี่ท่านผู้ชม
ไฟมันก็ดับหมดเลยแถวนี้นะ ดูเลย ฟ้าไหม
เนี่ยเอาเดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูเนี่ย นี่คนขับดู ครูหลอดพาม่วน ครับนี่
ต้องดูทางครับ
<laughs> ลุงพงมากับ ครูหลอดพาม่วนครับนี่คนละขับ
สะพานใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
มาไปไหนก็ไปด้วยกัน <laughs>
เออนี่สะพานใช่แล้วเลยสะพานไปนู่นเลย
ถ้าเปิดแฟลชแล้ว
เออ
มันเห็นถนนด้านหน้าไม่ค่อยสวยนะครับท่านผู้ชม
นี่มันจะมีปั๊มอยู่หนึ่งปั๊มเสร็จแล้วก็หมู่บ้านก็อยู่ตรงนั้นเลย
โอ้ หมู่บ้านอูเมาบ่
ผมเมา
ตอนที่เรามาตอนนั้นก็ตรงนี้ใช่ไหม ที่เรามา ดูประถมอ่ะ
ไม่นู่นเลยข้างหลังเรา
โอ้เลยมาแล้วเหรอ
ข้างหลังเรา
โอ้เลยมาแล้วใช่ไหมตอนนั้นอ่ะโอ
เลยมาแล้วเลยมาแล้ว
้
นี่
อันนี้แสดงว่าผมยังไม่เคยมาทั้งนั้นอ่ะโอ้
ยังไม่มายังไม่มา
ผมยังไม่เคยมา
นี่ดิหมู่บ้านอุ่มเมานะ
โอ้อันนี้นี่คือหมู่บ้านอูเมา
ใช่นี่อยู่ทางนี้
แสดงว่าตอนนั้นผมมาไม่ถึงหมู่บ้านอูเมา
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง อันนี้ปั๊ม
เอาใกล้ ในเวทีหมอลำเขาอยู่ทางไหนนะ
ทางซ้ายมือนี่แหละ
โอ้นี่เหรอที่ไฟนี่ไหม
เข้า ต้องเลยนี่เด็กไงป้ายบ้านอูเมา
ไฟแวบๆโอ้นี่ไงป้ายบ้านอูเมาครับเนี่ยท่านผู้ชม นี่ป้ายบ้านอูเมา เอาเข้านี่บ่
เข้านี่แล้ว
เอา ปกติแล้วก็จะมีรถ
โอ้มันต้องรถวิ่งนี่อันนี้ร้านลาบก้อย
โอ้ร้านลาบก้อย ครับซอยอะไรนะซอยจุ
ซอยจุซอยจุ
ลาบก้อยซอยจุ
นี่แหละตำบลอุ่มเมาเนี่ยบ้านอุ่มเมาแล้วนี่
ถึงบ้านอูเมาแล้วท่านผู้ชม
แสดงว่าเขาเลยไปอีกบ้านกะพีมันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละต่อกันนี่แหละ
คนละหมู่บ้านแต่ว่าอยู่ตำบลอูเมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ใช่บ้านอูเมาเนาะ
มันเป็นบ้านติดต่อกันใกล้ๆกันแถวๆนี้
เหมือนบ้านเราบ้านสุขเจริญนะครับโนนฟองแก้วอะไรเงี้ย
เหมือนบ้านนาขามสุขสมบูรณ์ เออนั่นแหละใกล้ๆกันต่อกันแบบนั้นแหละ
ผมไม่เคยมานะครับท่านผู้ชม แต่บ้านพ่อตาผมอยู่แถวนี้แหละ
เออ
<laughs> อยู่อูเมานี่ครับ
คนเยี่ยมเยอะแถวนี้
ใช่ คนเยี่ยมเยอะ บ้านพ่อตานะครับอยู่อูเมาบ้านพ่อตาผม
นี่โรงเรียน
แต่ผมไม่เคยมาครับ
เรียนอุ่มเมาใช่ไหมนี่
อ๋อนี่โรงเรียนอูเมา ดูแสงไฟ
มันน่าจะต่อกันไป้นี่แหละ
โอ ถ้าปกติแล้วถ้า มีงานนี่รถมันต้องเยอะเนาะ
ใช่
วิ่งเข้าวิ่งออกแสดงว่าไม่น่าจะมีการแสดง
ไฟมันก็ยังไม่ติดอยู่นี่ยังไง ก็คือก็ตั้งเสียงยังไม่เสร็จเนาะ
แต่เวทีอะไรเข้ามาตั้งแต่กลางวันแล้วนะผมเห็นเขาไลฟ์สดอ่ะ
เออ
เขาตั้งกัน นี่หรอปะ นี่อบต.ปะ รัฐ
อันนี้วัด
ร้านค้าวัด
เออ
ถ้าฝนตกอย่างนี้ก็คงแน่แม่ค้ากลับมาแล้วมั้งนะเนี่ย
แม่ค้าใช่
ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยแม่ค้าจริง
<laughs> แม่ค้ากลับ คงไม่แสดงแน่ๆแม่ค้ากลับมาแล้ว เดี๋ยวไปต่อนะครับท่านผู้ชมไปดูให้เห็นกับตา
ๆอืม
เนี่ยมาดูหมอลำสาวน้อย ลุงพงไทยเลยกับครูหลอด พาม่วนเสียงคำพาม่วน
ไม่เห็นแสงไฟเลย
หมู่บ้านนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่บ้านข้างหน้าเรา
เพราะปกติแล้วถ้า เราไปหมอลำสาวน้อยแต่ละที่นี่โอ้เนาะ
ต้องเห็นแสงไฟเลยแล้วก็คน
แสงไฟรถ จอดคนแบบ ยาวเหยียดเลยแหละนะครับอย่างไปที่ บ้านอะไรนะท่าม่วงเหรอที่เสลภูมิอ่ะโอ้โห้
ท่าม่วงโอ ยเดินเป็นกิโล
เดินเป็นกิโลครับท่านผู้ชม จอดรถได้ครับเดินเป็นกิโลกว่าจะถึงเวทีหมอลำครับ
เออ
คนเยอะจริงๆอันนี้ มาถึงหมู่บ้านแล้วใช่ไหม
ดูป้ายบ้าน
ไหน
ไม่เห็นป้าย
ยังไม่เห็นนะครับ
นี่เด้นี่เด้บ้านยังไงนี่
ไหน
นี่ป้าย บ้านกำพีไหม
บ้านกระพีไหมไม่รู้ ยินดีต้อนรับเฉยๆ
บ้าน โคกศรีดาหรืออะไร ฮะ ดูไม่ออก
ไม่ใช่ว่ามาผิดบ้านเหรอครับ
ไม่ผิดเข้าหัวเมามาแล้ว
เหรอ
อยู่แถวๆนี้แหละ มันอาจจะมีหลายบ้านต่อกัน
เอาทำไมมันเข้ามา ในโปสเตอร์ของสาวน้อยเขาบอกว่าบ้านอู่เมาเนาะอู่เมาตำบลอู่เมา
ตำบลอุ่มเมา อบต.อุ่มเมา
อยู่ตรงไหน
อันนี้ประปา นี่ดิวัดอะไร
นะ ดู GPS เหลือ 1.2 กิโลเมตรนี่
บอก
เหลือ
ใกล้แล้วได้แล้ว
1.2 กิโลเมตรใกล้ๆแล้วท่านผู้ชม
อ่า เออ
GPS บอก
อืม
เหลืออีก2 นาที
อืม
อ่ะ <laughs> โอ้ ผมเองก็ไม่เคยมา คุณหลอดเคยเข้ามาไหมด้านใน
เคยมาอยู่มันก็นานแล้ว
แต่ว่ามากลางวันเนาะ
มากลางวัน บางคืนนี่มืดตึ๊บเลยแหละ
แต่ผมไม่เคยมาเลยครับ
มีไฟไหมด้านหน้าเรา
มันไม่มีรถวิ่งรถอะไรเลย
มันก็แปลกเนาะไม่เหมือนสาวน้อยมาเลย
<laughs>
เออ
คงยกเลิกจริงๆแหละท่านผู้ชม
น่าจะบ้านนี้แหละข้างหน้าเราเนี่ยนะ
โน่นเห็นไหมแสงไฟ
อันนี้ ไฟเห็นไหม ใช่ไหมใช่ไหมนะ
<laughs> แสงไฟ
เออ
เวทีเขาคงจะเก็บก็คงเก็บไม่ได้เนาะเพราะฝนตกอยู่
เออ
<laughs> นี่ไง ก็ โน่นแสงไฟ <laughs> ดูนะครับท่านผู้ชม
เออ หมอลำอะไรจะเงียบขนาดนี้
นี่ไง
สาวน้อยอะไรจะเงียบขนาดนี้
วันนี้อุตส่าห์รอคอยมานะครับท่านผู้ชม
ไหนอ่ะ
รอคอยมาตั้งแต่ ต้นเดือนเนาะ
จนลบคลิปหมดแล้ว
จะ <laughs> นี่ไง
ลบถ่ายไว้เลย นี่ป้ายอะไร
เบียร์ ป้ายเบียร์พร้อมพงษ์มั้ง เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์วิ่งกลับมาแน่เลย
เริ่มมีรถแล้วไหม
เริ่มมีรถแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะไหน
ทำไมมีรถกลับ
อีกแน่ถึงแล้วมั้งเนี่ย80 เมตร
นี่ แถวนี้แหละ
ถนนข้างหน้านี่แหละดู นี่ท่านผู้ชม
เงียบรถก็เริ่ม
น่าจะยกเลิกจริงๆแหละนี่
เนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็ขี่รถกลับแล้ว
โอ้นี่รถ ฟังเสียง
เอ้า รถเวทีไม่ใช่เหรอเนี่ย
รถยัง
รถป้ายรถไอ้ แกสังกะสีไม่ใช่เหรอ
รถแก่สังกะสี
นี่ป้ายนี่
ไหนโอ้นี่
ใช่ไหม นี่
ทางนี้เหรอ โอ้ทางนี้แหละนี่
ว้ายมันจะมีงานอะไรแบบนี้
ครับ เนี่ยไม่มีงานนะครับท่านผู้ชมดู นี่ทางนี้แน่เลยครับเนี่ย
เดี๋ยว เป็นหาที่จอดก่อน
เอาอยู่ทางนี้ โอ้นี่ใช่เนี่ยไฟมืดเวทีก็ยัง
เต็มไปด้วยน้ำเลย
อยู่เลย
ต้อง
นะครับ คงไม่แสดงหรอกครับท่านผู้ชมนะดู
จอด
โอ้สนามกว้างนะครับกว้างแต่ โอ้คงไม่ได้แสดงเด็
โอ้ยเงียบกริบเลย
เงียบกิ๊บไม่มีคนเลย
จะแสดงได้ไงเนี่ย คนไม่มีจะแสดงได้ไง
เขาเก็บสังกะสีแล้วมั้งพี่เนี่ยใช่ไหม
นั่นแหละนึกว่ารถสังกะสีแบบเมื่อกี้
เขาเก็บสังกะสีแล้ว
เดี๋ยวจอด
น่ะ
ใช่ไหมเวทีเลยไหนเวที
ดู ไม่รู้เนี่ยดู
ฮะ
ไม่เห็นอยู่ด้านในนู่นมั้ง อยู่ด้านในนู่น
นี่จะเต็นท์ นี่ดิ
นู่นอยู่ด้านในสังกะสี
สังกะสีเห็น สังกะสี
เขาเก็บหมดแล้วล่ะ คงไม่ได้แสดง
โอ้ ยตาย
ขับเลื่อนไปอีกข้างหน้าด้วย
ตายตายตาย
ไหนเวทีอะไร
ผมมีคนได้เว้นแล้วอันนี้แสดงแล้วไปสิมาเบิ่ง
ถ้าแสดงก็คงใช่เขาคงกลับหมดแล้วแหละไม่ได้แสดงแน่ๆชัวร์
นี่เดี๋ยวถามไปค่ะ
<laughs>
ไม่ข้างนี่
ยังมารอด
ครับ
เพราะวันนี้เขามา
เขายกเลิกเป็นบ่ครับงานยกเลิกบ่ครับ
จ้างานยกเลิกจ้า
ยกเลิกโอ้ไม่แสดง
มิถุนา
เลื่อนมือใหม่บ่ครับ
เปลี่ยนแม่จ้าจะว่าเซ็นสัญญามือใหม่แล้วค่ะเป็น16มิถุนา
โอ้เป็น16มิถุนา
ค่ะ เก็บบัตรไว้เด้อค่ะ
โอ้ยเจ้าบ่บอก
โอ้เก็บบัตรไว้ด้วย
โอ้ดู
16มิถุนา
ใส่เกาะไม่ไปตกไปเคลือบไว้เด้
ฝนตกแห้งบ่ครับ
แห้งค่ะตกหนูหลาย้รอบแม่
โอ
ตกหนูคักแม่จ้า
ครับ เอาไปหากลับ
โอ
โอ้
ย้
ยดู
ไม่นั่นผมไม่
แล้วค่ะ หนูก็เตรียมมาดูหมอลำ
ได้ข่าวมาแต่ไส นี่นั่น สิแสดงอยู่ครับผมว่า โอ้ยข่าวบ่ถึงจัง
เขาเลื่อนวันใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่แม่ค้าเก็บหมดแล้ว กลับบ้านบ่ครับบัดนี้ลุง มาขายของบ่ครับ ยกเลิกโอ้ ครับ มาจากไสครับลุง มาจากสารคามโอ้ มาจากสารคาม
<coughs> มันเดียวนี่
ข้างหน้าก็ได้มั้งพี่ งานยกเลิกท่านผู้ชมสรุป
เรียนเขาทั้งพ้นท่องเขาตอนนี้
เขาทางพ้นห้องบ่ได้ออกข้างคำนาดีนบ่
น้ำมันมันสิ
ก็แล้วแต่พี่สิพาไป
พอมันมองเติมน้ำมัน
<laughs> น้ำมันก็จะหมดนะครับท่านผู้ชมนี่ไงเลี้ยวนี่ครูหลอด มีลมบ่ล่ะพี่มันลมบ่ โอ้มองนี่เขาเฮ็ดไว้ลานจอดรถเด้นี่พี่สิไปฝากรถบ่ <laughs> ที่ฝากรถนะครับเนี่ยท่านผู้ชม
ลุกทุนหมดเนาะไม่มีกัน
<laughs> เขาปรับที่ไว้เป็นที่จอดรถ
เอ
ค้รับ
ยวางแผนไว้
โอ้ยเนี่ยครับลานจอดรถอย่างกว้างเลย
เป็ นวันที่เท่าไหร่นะ
16มิถุนาเหรอ
16 มิถุนา
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
แม่นอยู่16 มิถุนา
16มิถุนา มิถุนาก็ไม่ใช่หน้าฝนอีกเหรอ
ฝนแล้วมิถุนาก็ได้ ว่ารอบสอง
เขาเปิดฤดูกาลมาปิดฤดูกาลเปิดฤดูกาลใหม่มิถุนากรกฎาคมโอ้ก่อนปิดฤดูกาล ก่อนปิดฤดูกาลนะ
ใกล้ไม่คนเลย
โอ้คันนี้แหละที่ผมว่ารถตำรวจหรือเปล่านะไม่ใช่รถเขามาดู เป็นงานวัดเหรอครับนี่ เนาะเป็นงานวัดเลยน่าจะเป็นวัดนี้แหละ
ใกล้กัน
เนี่ยดูท่านผู้ชม บรรยากาศ ต้องเปิดแฟลชดู นี่ครับนู่นที่จอดรถเริ่มกลับกันหมดแล้ว
อืม
<laughs> ท่านผู้ชม
เที่ยวกัน
ผมกับครูหลอดก็ตั้งใจกันมากนะครับท่านผู้ชมตั้งใจ วันนี้
มาท่องเที่ยวฮะเอารถก็มาจอดนะเอง
ที่จริงก็รู้ว่าฝนตกอยู่ครับทางบ้านผมก็ตกแต่มันก็ไม่คิดว่า บ้านผมมันไม่มีพายุเนาะบ้านเรามันไม่มีพายุแล้วก่อน
เออ ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้
ครับ แต่ว่าบ้านเรา ก็ฝนก็ตกอยู่ตอนออกมามันก็หยุดแล้วเนาะครูหลอด
ถามว่า ถามว่ามันจะขาด หมอลำก็ต้องขาดทุนเพราะว่าค่าเข้ามาเนาะ
ใช่คือหมอลำก็
ค่ารถค่าน้ำมัน
เขาก็เดินทางมา
รถไม่ เออเขาก็ต้องเดินทางมา
เดินทางมา
มันไม่ใช่น้อยๆคัน
ค่าใช้จ่ายมันก็มีอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นเหตุสุดวิสัยเนาะ มันก็
ก็เลยทำสัญญากันว่านี่นี่นี่เห็นมอไปสังกะสี
นี่ รถสังกะสี
อืม
<laughs> รถที่ มันเป็นเหตุสุดวิสัยครับท่านผู้ชม
สังกะสี
เพราะว่าอย่างเจ้าภาพเองเขาก็จองมาเป็นปีเนาะ
ใช่
เขาก็ไม่อยากเจอแบบ นี้หรอก มันเป็นเหตุสุดวิสัย เรื่องของธรรมชาติ
โอ้ยนายนั่นกันนาที่โทรบอกกันอีกแน่
กลับแล้ว
ไม่โทรบอกกันอีกเลย
กลับนะครับท่านผู้ชม <laughs> สรุปแล้วผมกับครูหลอดก็กลับตอนนี้กี่ทุ่มแล้วดูก่อน
ไม่เห็นเวทีเลย
ไม่เห็นเป็นก็คงน่าจะเก็บแล้ว
3 ทุ่มแล้ว
3 ทุ่มครับท่านผู้ชม3 ทุ่มพอดีเลย
อืม
3 ทุ่มพอดีเลยครับ3 ทุ่มพอดีเลย กลับนะครับผมก็ไปส่องดูตามช่อง YouTube ต่างๆก็ไม่เห็นมีไลฟ์สดไม่เห็นมีลงอะไร
ไม่น่าอะไรมันเงียบเนาะ
เงียบ
เอ๊ะ
เนี่ยแม่ค้าใช่ไหมเนี่ย
น่าจะเป็นราคา
<laughs> แม่ค้าขนของกลับดูท่านผู้ชม เนี่ย แม่ค้า นี่รถแม่ค้า ขนของกลับละ
ขาดทุนเลยเนาะ
ก็ผมก็กลับครับ
ซื้ออาหารมาเยอะๆมาขายนี่โอ้ไม่รู้จะไปขายไหนต่อแล้วทีนี้
ใช่ งานพรุ่งนี้นู่นแล้ว พรุ่งนี้งานไหนก็แล้วแต่ใครจะหาได้เนาะ <laughs> แม่ค้า <laughs> นี่แหละครับ
ธรรมชาติ
ทุกอย่าง ย่อมมีปัญหา
เป็นไปได้
ครับเป็นไปได้เหตุ ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้เสมอ นี่ออกถนนใหญ่แล้วนะครับพวกผมกลับแล้วนี่ วันนี้อดดู โชว์ใหม่ๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
ย
ว่าจะเจอ
ลบหมดเลยอันเก่า
ไอ้คำมอดคำมวนก็บ่ได้เบิ่งจ้อยบัดนี้
ว่าจะมาเอาตลกชุดใหม่ไปลง
ครับ นี่ครูหลอดนี่ถามหาแต่ไอ้คำมอดตั้งแต่นู่นเนาะ ตั้งแต่ตอนที่เราไป
<laughs>
ที่ไหนที่
ท่าม่วงอะไร
อุดรไหม
เอออุดรก็ใช่ครับ
ใช่
อุดรนี่เริ่มเข้ามาสัมภาษณ์เนาะ
เริ่มเข้ามาสัมภาษณ์แต่ยังไม่ได้มาตอนนั้นรออยู่ อันนี้เข้าไปดูหมอลำกับ
เอามาอย่างหนูโอ้
หนู
<laughs>
ตอนนั้นก็ บอกว่าตกลงว่าจะมาอยู่กับสาวน้อยแล้วแต่ว่ายังขอตัวไปเตรียมตัวก่อน
เออตกลงแล้วแต่ว่ายังไม่มา ขอเวลา3 วันอย่างเงี้ยเออ
3 วัน อันนี้ตอนไปที่คำม่วง ไอ้คำอะไรนะท่าม่วง
ท่าม่วง
เสรภูมินี่ก็ยังไม่มา ตอนนั้นน่ะเนาะเรา
โอ้นี่เดี๋ยวปั๊มนี้ก็มีอยู่เนาะลืม
ปั๊มปตท.บอก
มันเป็นปั๊มอะไรไม่รู้
อ๋อ ปั๊มน้ำมัน
แต่ไม่ใช่ปตท
ออกถนนใหญ่แล้วอ่ะกลับบ้านเรา
ยังไม่ออกเรายังไม่ถึงนะ
ยังไม่ออก อันนี้ยังอยู่ในอู่เมา มีวัด ฝนก็ยังตกอยู่นะครับท่านผู้ชม
โอ้
เพราะว่าถึ
ทุลักทุเลเนาะ
ง ครับ
แม่ค้านี่โอ้ น่าเห็นใจมาก <laughs> โอ้
ในช่วงกลางวันฝนตกพายุ เห็นบอกว่าสังกะสี
อยู่วัด
ปลิวเลยว่าอย่างนี้
คือว่า
ก็
เอ๊ะในนั้นว่ามันผมมาถึงแล้วภาษา
ก็ยังว่าประกาศว่า
เออว่าจะ
ยังแสดงอยู่
ยังแสดง ทีนี้พอ ไปมามันเอาวันใหม่นะ คง เขาก็คง ดูสถานการณ์เนาะแสดงก็ไม่มีคน
ก็คนก็มาก็คนก็กลับเนาะ
คนก็กลับไปหมดฝนก็ตกนี้
แล้วฝนก็ตกคนที่จะมาก็ยัง
ยิ่งแสดงยิ่งจะขาดทุนเยอะ
ลังเล
ใช่ไหม
ยิ่งแสดงก็ยิ่ง คนก็ยิ่งนะ
เออ ถึงหน้าประตูแล้ว
ถึงปากทางเข้าแล้วนี่อันนี้ก็มาดูหมอลำมั้งกันเนี่ย <laughs> รถมาเลยเอาบางทีคนมาดึกๆก็มีเด้ส่วนมากนะคนที่ดูเนี่ย
เออ ใช่ เออ
อย่างตอนไปเล่นที่กาฬสินธุ์น่ะที่โรงสีน่ะ ที่โรงสีข้าวน่ะที่กาฬสินธุ์น่ะโอ้ดึกๆนี่ มากันเยอะมากครับ คนน่ะจอดเต็มล้นถนนเลย นี่ไงป้าย
อืม
นี่ อันนี้บอกปั๊มน้ำมัน
เออนี่ เรายังไม่ได้เข้าโพนทอง
จอดปั๊มกัน
โอ้น้ำ
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจอดเติมน้ำมันก่อนน้ำมันจะหมดระหว่างทาง
คลิปไม่ได้ดูหมอลำ
<laughs> คลิปไม่ได้ดูหมอลำ <laughs> มาดูหมอลำไม่ได้ดูหมอลำครับ
ผิดหวังกับสาวน้อย
ไม่ได้ผิดหวังครับ
ผิดหวังไม่ได้ดู ได้ดู แต่สังกะสีบาง เล็กน้อย
<laughs>